เอาละสวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายด้วยนะครับ เฮ้ย เอาไหวนี่มันกลับมาว่ะ มาเรามาทำเออเขาเรียกอะไรนะ side quest ในเกาะ PHOKIS แล้วกันนะ มา ในเออน่าจะเป็นเกาะช่วงแรกๆที่คาซันด้ามานะครับ มาดูกับเจ๊คนนี้ก่อน เขาจะว่ายังไง
Ah, Misthios,
อ่ามิสเตอร์ออส
aren't you a sight to my aged eyes?
เจ้าไม่ใช่คนในสายตาของข้าหรอกนะ
Young, energetic.
โอ้
Perhaps I should just pay for your body instead of your help.
บางที ฉันอาจจะ จ้างเจ้า เพื่อมาช่วยข้านะ อย่างนั้นเหรอ เออ เราเอานี้แล้วกันนะ
All things get better with age, don't they?
ทุกอย่างมันก็จะดีตามอายุไขมันใช่ไหม ถึงแม้จะเป็น
The Oracle said that if I'm to live a long and happy life, I need to stay young at heart.
เจ้า ก็ตาม คน พยากรณ์บอกว่า ถ้าเกิดฉันอยากมีชีวิต ยืนยาวและมีความสุข ฉันต้องเป็นหนุ่มแล้วก็มีหัวใจ
But I mustn't lose focus.
นะ
I need your help more than your magnificent body.
ฉันต้องการให้ เจ้าช่วยมากกว่าร่างกายที่สวยงามของ เจ้านะ
I'm glad to hear it.
โอเคก็ฟัง อยู่
Korykos, my husband, is having some difficulties keeping up with my hunger for
คอรัสนะ สามีของฉันนะเขาแบบ ไม่ค่อยอึดแล้วอะไร ประมาณนั้นนะ
I imagine any man would.
เฮ้ย ทุก คนก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Oh, I have many lovers, but he's my soulmate.
เขาเป็นเนื้อคู่ของ ฉัน
When we're together, it's indescribable.
เมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วก็มันไม่สามารถอธิบาย ได้
Then don't describe it.
งั้นก็อย่า อธิบายล่ะ
When we were younger, we would run into the moonlit forest, shed our clothes, and pleasure each other until sunrise.
<laughs> ตอนเรายังเป็นหนุ่มสาวนะเรา เข้าไปในป่านะ อ๋อ ประมาณแบบ ไปมีอะไรกันในป่านะครับผม โอเค
Our howls of ecstasy would echo throughout the valleys.
มันเสียงก้องกังวานไปทั่วหมู่บ้านเลยแหละ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น <laughs> โอ้ คุณก็ไม่เบานะเนี่ย อ่ะ ตอบนี้แล้วกัน
I hope I'm as feisty as you at your age.
ฉันคิดว่าฉันน่าจะ
I'm feistier now than I've ever been.
อ๋อนี่ไง ฉันยังเจ๋งยังสาวอยู่นะ
What is it?
ไม่ว่าจะตอนไหน
I've learned of a powerful elixir,
ก็ตาม ฉันเรียนรู้การเอ่อทำยาอะไรสักอย่างนะครับ
which if consumed will give someone the vigor and stamina of Eros.
ใครที่กินเข้าไปก็จะมีพลัง มีพละ กำลังประมาณนั้นนะ
With a few ingredients, I can make for my husband.
อ๋อ เลยให้ เราไปหา พวกไอเขาเรียกอะไรนะ ส่วนผสม
I'll find the ingredients.
ได้ เดี๋ยวไปหาส่วน ผสมมาให้แล้วกันนะ
You promise to keep your nocturnal activities to yourself.
<laughs> แล้วก็เก็บ เรื่องของคุณไว้
I have some drachmae, and Koragos has more.
ด้วย ฉันมีเงิน แล้วคาร์ลอสก็มีเงิน ด้วย
Bring me some bear's throat and a bear tongue, I can make the elixir.
ถ้าเกิดเอา อะไรเนี่ยอันทะ อันทะ อันทะหมี <laughs> แล้วก็ลิ้นของกวาง มาให้เขานะครับ
Is that all you need?
โอเค
Don't worry, I'll reward you well.
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะจ่ายให้อย่างดีเลยแหละ
I'm sure Koragos will be thankful also.
แล้วก็จะขอบคุณอย่างมาก โห เอาอันทะหมีว่ะ หาถามเขา หน่อย
Where can I find a bear near here?
เออ ฉันจะเจอ หมีได้ที่ไหนเนี่ย
I heard there's a cave near the sanctuary
ได้ยินว่ามันอยู่ในถ้ำนะ
that a large male bear has claimed.
เป็น ศตวรรษแล้วนะ ประมาณนั้นโอเค อยู่ในถ้ำ แล้ว ก็
Are there any deer nearby?
มีกวาง อ่ะ
This is PHOKIS.
โพ คิสนะ
There's deer all over the place.
มีกวางเต็มไปหมดเลยแหละ อ๋อ โอเค <laughs> เออจริง แถวนี้มีกวางเยอะ จริง
I'll be back with the ingredients soon.
เอาละ เดี๋ยวจะเอามาให้แล้วกันนะ ไปครับ ไปหาถุงอันทะมาให้เจ๊ไง ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวลองเดินหาแล้วกัน ตรงนี้โดดลงไปดูสิ มีถ้ำไหม เอื้อ อู้ เกือบตาย คือตอนนี้ต้องหาหมีแล้วก็กวางนะ ผมเดินมาสักระยะละ ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูในถ้ำสักหน่อย ถ้ามีก็จะดีไป ไม่ดี <laughs> ไม่มีก็ต้องเดินหาต่อไปนะ เฮ้ย แถวนี้ไม่มีเลยฮะ มีแต่โจร ผมเก็บโจรไปเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะหมดแล้วแหละ แถวนี้ไม่มีเลยไม่มีกวางหรือไม่มีหมีเลย แต่ว่ามันมีซากสัตว์นะ เอาเป็นว่าในถ้ำน่าจะหาใครที่ทำตามก็ยังคงจะหาไม่เจอนะฮะในถ้ำ เดี๋ยวเราลองออกไปหาข้างนอกกันดู ผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างนอกแหละพวกหมีพวกกวางกับป่า อืมเฮ้ยเวลสิบสองเฉย <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเวลสิบสองเฉยอย่างเอา โดดลงไปเลย Leap of Faith
I've heard stories.
ฉันเคยได้ยินเรื่องราวของอะไรลีโอเนดัสเหรอแต่จะไม่อยากเชื่อเลยนะว่า
Believe
ฉันจะมาเจอที่ที่ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นนะตรงนี้งั้นเหรอเฮ้ยนี่คือกวาง เอาละเราต้องเอาลิ้นกวางมาให้เจเขานะอืมหนึ่งตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครมันมาอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้มันอะไรวะเนี่ย อ้าวอยากมีประเด็นเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บขอเก็บลิ้นกวางก่อนนะ โอเคได้ละ
What kind of elixir uses ingredients like this?
เฮ้ย ไอ้คาสนาบอกว่าใครจะผสมอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเก็บพวกนี้ก่อนไอ้พวกนี้มันขัดขวางการเดินทางของเรา อุ้ยถีบโอ้โหไอ้นี่มันมันสปาร์ต้านี่หว่าใช่ไหม ชุดแดงๆผมว่าใช่แน่เลยเนี่ย ไอ้พวกนี้สปาร์ต้าว่ะเอาเรื่องจัด ต่อไปก็เหลือหมีหมีอยู่ไหนเอาพูดปุ๊บเจอปั๊บ เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงข้างหลังหมดเลยนะครับผมใครที่เล่นตามมาก็นี่แหละอยู่ข้างหลังข้างหลังเขาอ่ะเออ มาจากทางเหนือนิดนึง เฮ้ยพี่แกอะไรวะเนี่ย เอาวะ เอาวะ พี่แกบวกกับคนเอ้ยหมีบวกกับคน ขอบคุณครับแล้วก็เก็บไปซะ <laughs> ได้มาแล้วก็เก็บไป
This smells awful.
เฮ้ยมันโคตรน่ารังเกียจเลยว่ะ
From
ใครมันจะไปดื่มอะไรแบบนี้ได้วะเนี่ย นั่นสิมันเป็นยาชูกำลังเจ๊แกอยากให้เราเอายา เอาส่วนผสมไปให้แกนะจะได้เป็นยาชูกำลังให้แก นี่คือการที่ฟังพวกเทพยากร เกินไปนะคิดไม่เป็นก็จะงี้แหละ นี่แต่ว่าตรงนี้มัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมตอบแชทแป๊บนึง โอเค เพราะว่ารู้สึกว่า เจ๊แกแบบอยากจะมีอายุยืนยาวนะ ออโรโคท่านบอกว่าอย่างนั้นให้ให้ ออโรโคก็ประมาณเหมือนแบบเทพยากรหน่อยนะฮะเออคล้ายๆหมอดูอารมณ์ประมาณนั้น <laughs> มา มิซิออส
Misthios, you're back!
คุณกลับมาโอ้ โห
I got what you asked.
เอาละได้สิ่งที่ขอมาแล้วนะ ใครเนี่ยอเล็กเซีย
This is the Misthios who's going to reignite our spark, my love.
นี่คือมิสเซียออสไง ที่จะ ทำให้ความรักของเรามัน หวานชื่นนะโอ้ไม่นะเราเพิ่งเสร็จมานี่ ฉันทนไม่ไหวอีกแล้วนะคุณจะฆ่าผมนะเนี่ยถ้าเกิดทำแบบนั้นอีก
Nonsense! I'm going to make you an elixir that will give you the vigor of a man a fraction of your age.
เอาหน้า ฉันจะทำยาให้คุณ กิน รับรอง คุณจะ <laughs> คุณจะเปล่งปลั่ง <laughs> พระเจ้าช่วยด้วย ฉันไม่ไหวแล้วไม่มีแรง เฮ้ยนี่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 เราเราจัดเอง สามีของคุณเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวให้ฉัน จัดการให้ไหม
I've never been with a mercenary before.
ฉันก็ไม่เคยลองกับพวก ทหารรับจ้างเหมือนกัน
Very well, let's see what you're made of.
นะ ก็ดี มาดูซิว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งยังไง ไปตะลุง ตะลุงได้พักแล้วนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง ดูซิว่า โห ผ่านมาหนึ่งวันเลยเหรอ ผ่านมาสองวันเลยอะเฮ้ยเอาดิ วันแล้ววันเล่าว่ะ โอ้โหตาลุงนี่น่าจะดูมีความสุขนะเนี่ย แบบว่า ได้พักผ่อนสักที เธอมีความสุขไหม
That should hold her for a few days at least.
<laughs> ขอบคุณนะมิสซิออส นี่คือเงินของคุณ คุณน่าจะได้รับมากกว่านี้อ่าเอาตาลุงไม่ต้องกลัว <laughs> โอเค เสร็จสิ้นเป็นหนึ่งภารกิจ นี่มันเสาอะไรวะเนี่ย โคตรใหญ่ ไปดูภารกิจต่อไปกันเลยครับ อยู่นี่น่าจะมีสักสามถึงสี่ภารกิจมั้งเท่าที่ผมเห็นมานะ มาคุยกับตาลุงคนนี้ สวัสดี เฮ้ย นั่นไม่ใช่ผู้ครองอินทรีย์อย่างนั้นเหรอ เจ้าโตขึ้นมากเลยนะ เนี่ย
You got old, Photios the dog's breath.
คุณก็แก่เหมือนกันน่ะโพ ติโอส
Last time I saw you,
ครั้งสุดท้าย ที่ฉันเห็นคุณฉันคิดว่า
think I lit your ship on fire.
เรือของคุณไหม้ไปแล้วนะ เรือของฉัน แล้วก็หนวดของฉัน วันนั้นนะ เฮ้ย ฉันน่ะวางมือแล้ว
Pay mercenaries here more than they did in Kefalonia?
คนที่นี่ จ่าย ให้กับทหารรับจ้างมากกว่า เคฟโฟโลเนียนะเนี่ย แน่นอน อย่างน้อยก็จ่ายดีกว่ามาคอสอะแน่นอนเลย
Everyone pays more than Marcos.
ใครๆก็จ่ายดีกว่ามาคอสอยู่แล้วนะ
You're lucky I took all his crazy contracts.
คุณโชคดีนะที่ว่าฉันเอ่อ ทำสนธิสัญญาอะไรสักอย่างนะฮะ ฉันเรียนรู้เร็วมาคอสนะเขาเป็นคนขี้โกง ไอ้ <laughs> มาคอส ดูเหมือนว่าเขาคนนี้จะเป็น คนดูทำงานที่นี่นะ เป็นเหมือนยามอะไรประมาณนั้นเออ อืม โอเค พอได้อยู่ เออ ฉันคิด ว่า
I could use a break myself.
ฉันควรจะพักสักหน่อยนะ วันนี้นะ วันนี้รู้สึกเหมือนแบบเป็นวันเก่าๆเลย งานมันยากขึ้น
Did something happen?
มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เขาบอกว่าบาทหลวงนะครับ เขาเอาขโมยพวก supply ไปเอาไปให้กับชาเก็ตคิงอะไรเนี่ย
<laughs> Your employer won't like that.
อืม ยังไง ให้เราไปจัดการโจรนะครับผม ยังไง ให้เราไปเอา supply โอเค โอเค แล้วฉันจะจ่ายให้มากกว่าเคฟโฟโลเนียเลย แหละ
All right,
เอา ก็ได้ก็ได้
I'll help.
ฉันจะช่วยนะ แต่ว่า
But
แต่อะไร เออเอาอะไรดีวะ ข้อนี้ผมจะ ตอบอันนี้แล้วกัน
you know, my help doesn't come cheap, Photios.
รู้ไหมว่า ฉันน่ะเอาแพงนะ โอเค คือต้องเอาเงินแพง
So I'm hunting priests.
เอาละให้ฉันไป ล่านักบวชใช่ไหมและจะเริ่มยังไงดี
Where do I start?
Priests aren't used to thieves.
นักบวชนะจะไม่
They probably
เขาเรียกไม่ ไม่ทำธุรกิจกับโจรนะบางทีก็จะซ่อนอยู่สักที่ในถ้ำ โอเคได้เลย
I wouldn't expect priests to be jewel thieves.
แล้วทำไมบาทหลวงต้องไปร่วมมือกับพวกโจรด้วยอะไรประมาณนั้น
They knew those sapphires were the most valuable things here.
พวกเขาไม่เอาเงินนะพวกบาทหลวงไม่เอา เงินแต่ว่าพวกเขารู้ว่า supply อยู่ตรงไหน
Priest knowledge.
นั่นแหละคือความรู้ของ พวก นักบวช
Shouldn't be long before.
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวไปเอง อืมน่าสนใจ คือพวกนักบวชเขาจะไม่เอาเงินนะฮะแต่ว่าก็จะได้แบบพวกอาหารอะไรพวกนี้แล้วไปให้โจรอะไรประมาณนี้เปล่า ทางมันชี้มาข้างในถ้ำนี้สินะ ไหนขอดูซิว่ามีใครอยู่ข้างใน ไหม
This must be the cave Photius mentioned.
นี่คือน่าจะเป็น ถ้ำที่โพเทสบอกนะอืม
Those priests came this way.
มันช่างมืดซะเหลือเกิน แต่ข้างหน้ามีคนว่ะเราต้องเก็บไฟไว้ก่อน เราอย่าพึ่งอย่าพึ่งกระโตกกระตากไป ต้องใจเย็นหน่อย เฮ้ย หลับไปซะพนุ่ม เรียบร้อยเขาเรียกว่าเก็บแบบเนียนๆนิ่งๆข้างหน้ามีโอ้ยใครเห็นไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอ้ยไอ้เหี้ยไฟลุก <laughs> เดี๋ยวโอ้โหชีวิตชาวเขา <coughs> โอ้ย เหี้ยแค่นี้ก็จะไอ อันนี้น่าจะเอาธนูยิงยากเอ้ยแต่ว่าได้อยู่นิดนึง มาเรามาบวกกันเลยดีกว่ามาพ่อหนุ่มอย่าให้มันมาเสียเวลากันนักนี่แหละเขาเรียกว่าคนไฟลุกคนไฟลุกของจริง <laughs> ทำไมไฟไม่ต้องมาไหม้ผมตลอดเลยวะเนี่ยมา จะได้จบๆไป พวกแกคือโจรชั่วสินะ ไอ้พวกโจรชั่วร้าย โอเค ได้แล้วครับ เอ๊แต่ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนี่
Here's one of the priests.
นี่ไง
But no sign of the sapphires.
นักบวช แต่ว่าไม่มีร่องรอยของ supply เลยนะนี่ไงนักบวชตายละ ทำงานกับโจรโจรฆ่าตาย น่าจะข้างนอกนู่นนะหกร้อยกว่าเมตรน่ะ
Nice view.
โอ้วิวสวยเนี่ย
And there's Despina Fort to the south.
เดสเพนาเหรอป้อมเดสเพนา อยู่ไกลไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า <laughs> โคตรไกล ไม่ต้องว้าไปละ แล้วเราจะไปในภายสามสองหนึ่ง มาแล้ว ตอนนี้ขอรีคลิปแล้วกันนะทุกคนเพื่อ ความสะดวกสบายในการเร็วจะต้องไม่เสียเวลาทุกคนในการดูด้วย ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าตอนนี้ ไอ้ของที่เราจะหาเนี่ยมันจะอยู่ในป้อมนะซึ่งผมไม่ได้ฆ่าทุกคน คือแบบว่าเราเอามาแค่ของแล้วก็จะไปแค่นั้นก็พอนะถ้าจะเคลียร์ป้อมคงจะใช้เวลานานแค่นี้ก็นานเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้แล้วกันนะ เป็นการแบบว่ากระชับกระชับรวดเร็ว อืมหลบไปซะพ่อหนุ่ม ตอนนี้ก็เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ข้างในนะฮะ เราต้องรีบไป โอเค อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ข้างบนข้างบนเจอละ อืม สวยงาม เราคงไม่ต้องจัดการมันหมดทั้งค่ายก็ได้นะ นี่ไงได้แล้ว
Bit of blood on them.
มีเลือดเล็กน้อยนะ โอเค ไปเลยเด้อกูไปอยู่แล้ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเงินก่อน ถึงแล้วครับ มาผมเอาของมาส่งคุณละ supply หวังว่าคงจะได้ของดีๆนะ
Good news.
นี่ไง ข่าวดีเจอ supply แล้ว
Found the sapphires.
Should I ask why they're bloody?
เออ
Well, priests couldn't cut it as thieves.
ยังไงแบบไอ้นั่นตายนะ
If I were only a little bit younger, I might have tried to cheapen the reward a bit.
อื ม นี่ได้ รางวัลแล้ว
Good thing you got old.
คนนี้ดูเหมือนว่าเราจะรู้จักกันนะ
Here's a little trinket from the treasury.
นี่สมบัติเหรอ
Let's hope not, or you'll send another mercenary after me.
<laughs> ก็หวังว่าเจ้าคงจะไม่ส่ง
Bye, Photios.
พวกทหารรับจ้างมาฆ่าข้านะอะไรประมาณนั้นนะ
If you ever see that dork Marcos again, <laughs> tell him you demand minimum wage.
โอเค บอกว่าจะเจอไอ้มาคอสอีกเลย เย้ เสร็จไปอีกหนึ่ง quest เราไป quest ต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้อยู่ท่าเรือนะครับ มาดูว่าเจ๊คนนี้เขาจะให้เราทำอะไรนะ หวังว่าคงจะ <laughs> ไม่ไม่ต้องใบ้แล้วเดินไปนะ ขอแบบว่ามีทางไปแล้วจะดีกว่า
What's your problem?
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
What don't I have fucking problems with?
ฉันดูเหมือนมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ
The Oracle for one,
ไอ เทพ ยากรนั่นน่ะ
sea for another.
อะไรวะ
Don't get me started on my
อย่าให้ฉันได้เรียกลูกน้องของฉันมานะ
You have business with the Oracle.
เจ้ามีธุระอะไร กับ Oracle ล่ะ
You're a long way from Delphi.
เจ้ามาไกลจากดิฟฟีเลยใช่ไหมเนี่ย
Had business.
เคยมี น่ะ
And my business is none of your fucking business.
แล้วก็ ธุระของฉัน ก็ไม่ใช่ธุระของเจ้าด้วย
I ain't shopping for a merc.
ข้าไม่
If anything, I need gods.
จะไม่ไม่จ้างพวกทหารรับจ้างหรอกนะ โอเคประมาณนั้น
You need a god.
มันต้องการ God นะพระเจ้า เจ้า ต้องการ God อย่างนั้นเหรอ
I'm the next best thing.
ข้านี่ดีกว่าพระเจ้าอีกนะ
Oh, you're a liar.
อย่างนั้นเหรอ
That's a good pitch.
โอเค
I'll give you that.
ก็ได้
So who are you?
เจ้าเป็นใคร อ่ะ
Captain Yellon of the Shark's Tooth.
กัปตันแครอน จากชาร์กทู บ
Sharktooth's your boat?
เรือ มีเรืออย่างนั้นเหรอ
Do I look like a fucking fisherman?
ดูเหมือนว่าฉัน เป็นคนขายปลาอย่างนั้นเหรอ
I sail ship,
ฉันเป็นเอ่อนักล่องเรือนะ
not a boat.
โอเค แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีเรือแล้ว โอเค
It was just a question.
ใจเย็นๆก็แค่ถามนะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วย
Oh, it's not your fault.
ไม่ใช่ความผิดเจ้าหรอกนะ
After my business with the Oracle, I came to meet my ship and crew.
หลังจากที่ทำธุระกับ ไอ้ Oracle เสร็จนะครับ
That was a day ago.
อืม หลังจากวัน นั้น
They're nowhere to be found.
เขากลับมาก็ไม่เจอเรือเลยนะ ไม่เจอเรือตัวเองกับลูกน้องนะ โอเค งั้นเราถามต่อเลยแล้วกันนะ
So, you sought the Oracle's advice?
แล้วเออ มาเอาคำแนะนำจาก
Her?
Oracle อย่างนั้นเหรอ ไม่
Fuck no.
ไม่ แน่นอน
I'd rather seek counsel
ฉันแค่อยากให้พวกนั้นมันมาดมมาดมตดฉัน
from my ass.
อะไรวะนะปะ
Then why did you seek her out?
แล้วทำไมถึงมาหา เธอล่ะ
We got a deal.
เรามีข้อตกลง กัน
I suppose no harm in telling you.
มันก็ ยากนะที่จะบอกเจ้านะแต่ว่า
She lets me know where the pilgrims are coming from.
เธอจะบอกฉัน ว่าพวกแสวงบุญมันจะมา จากทางไหนนะ
Then I supply the transport for her journey, and we split the fee.
และฉันก็จะ เอา supply มาให้เธอ เป็นการตอบแทน แล้วเราก็จะเก็บ ส่วยนะ
So you're trying to tell me the Oracle has divine intuition
จะบอกฉันว่า Oracle มันรู้ว่า
Of where the pilgrims will be coming from.
ประมาณ ว่าเห็นเห็นนิมิตว่าจะมีคนมาจากทางไหนอย่างนั้นเหรอ
Fuck no.
ไม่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 
She asks her believers how far the ports are.
เธอขอให้ คนที่เชื่อเธอน่ะไปอยู่ในจุดนั้น
Then she tells me.
และจากนั้นก็มาบอกง่ายๆโอ้โห
Simple.
ต้มตุ๋นต้มตุ๋นแบบเนียนๆมาทำอะไร
You have business here in PHOKIS?
I got business everywhere.
ที่โฟกิสเนี่ย ฉันมีธุระทุกที่ แหละแต่ตอนนี้
Right now, it's where's my fucking ship?
เรือของฉันหายไปแล้วน่ะ โอ เค
So where is the shark's tooth?
เออแล้วชักทุกอยู่
I wouldn't fucking be here if I knew, would I?
ไหน
Okay, let me rephrase.
อืม
Where was the crew meant to be?
แล้วก็คนของคุณหายไปไหนอ่ะ
Well, um,
เออ
I sent my girl Yiki over.
ฉันส่งผู้หญิงของฉันนะกี กี้
Pilgrims get stuck in the shallows round here, and, uh,
ไปหานะครับไปหาไปหา ดู
we sort of help out.
Oh,
อืม
your girl.
โอ้ผู้หญิงของคุณอย่างนั้นเหรอใ
Yeah,
ช่
best hand I ever had, and more.
มือดีเลยแหละ
Look,
เอาละ
find my ship and my Yiki, will you?
ไปหาเรือของฉันแล้วก็หากิกี้
I'll pay.
I'll find out what happened
เดี๋ยวฉันจะให้เงิน นะโอเคประมาณนั้น
Bring them back.
เอาง่ายคือเขาอยากให้เราไปหา
Do you know where they could have gone?
ไปหาเงินนะ
The southeastern shore is pretty rich pickings.
ไม่ใช่ไปหาเงินด้วย ไปหาคนที่ชื่อกีกี้นะ แล้วก็หาเรือ
Nice cove there to grab lost, wealthy pilgrims.
ว่าเรือเขาหายไปไหน อืมโอเค
You're a pirate.
เจ้าเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ
What if I fucking am?
ฉันจะเป็นอะไรได้เล่า
I'm the pirate that's paying you.
ฉันเป็น โจรสลัดนั่นแหละ
Anyway, I'm not a pirate all the time.
แต่ฉันก็จะ จ่าย แต่ฉันก็ไม่ใช่เป็นโจรสลัดตลอด
More of a hobby.
A hobby?
เวลาโอเค
You sure the crew didn't mutiny and run off on you?
Not with my Yiki at the helm.
เออแล้วคาสนาบอ กว่าไม่ใช่เขาหนีไป
Plus, they never got the cut from our last trip.
หมดแล้วเหรอไอ้นี่ก็บอกว่า ไม่
They wouldn't leave without getting paid.
กิกี้น่ะไม่หนีไป ประมาณนั้นนะโอเค ผู้หญิงของเธอ น่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือเป็นลูกน้อง
Describe it. She's beautiful, she is.
อธิบายมาสิว่าเธอเป็นคนยังไงเธอสวย
Kisses like
แล้วก็เธอจูบเหมือนอะไร วะ ซัมเมอร์
From the first time I saw her,
นั่นแหละคือครั้ง สุดท้ายที่ฉันเห็น
I wanted to eat her all up.
ฉันอยากจะกินเธอตลอดเวลาเลยเอาอะไรวะเนี่ย
Not helpful.
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอเคโอเค
Okay, She's raven-haired, has a precious band on her arm that I gave her.
มีผมเป็นเลเวน นะครับ อ๋อก็จะใส่ปลอกแขน ด้วยนะ
Always wears it.
โอเคเอออย่างนี้ค่อยดีหน่อย
I'll find them and return as soon as I can.
โอเคเดี๋ยวจะไปหามาให้แล้วกันนะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
Fuck 'em. Fuck 'em all.
เฮ้ย
Gods, oracles,
อันนี้มันเป็นโจรสลัดแฮะ
fleshly pirates.
โจรสลัดที่แบบว่ามาหา เขาเรียกอะไรมาทำข้อตกลงกับพวกออราโคน่ะ โอเคไปกัน เถอะ
Let's go, Phobos.
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ มันชี้มาตรงเนี้ย เดี๋ยวลองไปดู ลองไปดูในน้ำดู ตอนนี้ต้องขอรีภาพแล้วกันนะ จะได้อย่างรวดเร็วหน่อย คือไอเนี่ยมันโจรสลัดนะครับ มันมาทำข้อตกลงกับพวกออราโคนะ พวกเทพยากร ว่าถ้าเกิด มันบอกตำแหน่งว่าคน คนมาจากทางไหนเนี่ยพวกแสวงบุญนะฮะ ไอพวกนี้มันก็จะไปเป็นเหมือนแบบเก็บสวยเก็บอะไรพวกนี้แล้วก็จะทดแทนด้วยการให้ supply กับพวก Oracle โอเค ประมาณนั้น ผมเรียก Oracle แล้วกันนะ ง่ายดี เรียกเทพยากรมันยาวไปว่ะ บางครั้งอ่านไม่ทัน <laughs> ทีนี้ก็มาเก็บของ ซึ่งลูกเรือของเจ๊คนนี้นะครับ ตายหมดแล้วนะ โดนฉลาม ฉลามแดก <laughs> แล้วก็ผู้หญิงของเขาด้วยนะ ก็โดน ยังไง นอนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็น่าจะไปเอา supply กับพวกโจรในนู่นนะฮะ ไม่ใช่พวกโจรสิ เจ้าไม่เห็นข้าหรอก ตาบอดไปซะหนี แล้ว <laughs> ก็หนีออกมาอย่างรวดเร็วอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้เห็นเรา ไม่นะ หลบก่อนหลบก่อน ใจเย็นหน่อย นี่เขาเรียกว่าการนิ่งเงียบ นิ่งเงียบแบบสุดๆ <laughs> เฮ้ยผมว่าผมออกไปเก็บเลยดีกว่าวะ เก็บสักหนึ่งตัวแล้วก็ ที่เหลือก็ลุยเลย มา ลูกพี่เรียบร้อยหนึ่งตัวมาที่เหลือ เก็บ เอื้อ ตายไปซะ เจ้าคนสุดท้ายแล้วไอ้หนุ่มเรียบร้อย อย่างรวดเร็ว <laughs> เดี๋ยวผมขอเก็บของในนี้สักแป๊บหนึ่งนะ จะได้ complete ด้วย mission ถึงแล้วครับ มาคุยกับเจ๊แกว่ายังไงต่อนะ <laughs> เจ๊แกรู้ความจริงแล้วจะเสียใจไหมเนี่ย
I found your ship.
ฉันเจอเรือของเจ้าแล้วนะแล้วไง
And? Come on now, where are they?
เอาแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน
Where's my Yiki?
กิกกี้ของฉันอยู่ที่ไหน
Really don't know how to tell you.
ก็ไม่รู้นะว่าจะบอกยังไงดีเอาหน้า
Oh, for fuck's sake. Zeus could have impregnated the whole of Athens in the time it takes you to say anything.
<laughs> เจ้าต้องบอกเลยมาสักอย่างนะว่าเขาอยู่ที่ไหน บอกไปเลยแล้วกันว่าพวกเขาตายแล้ว
They're dead, all right?
พวกเขาตายหมด แล้วนะเข้าใจไหม
And your ship's gone too.
Oh,
ชิปเรือของเจ้าก็ด้วย
my Yiki.
ไม่กิกกี้
All I found is her armband.
แต่ฉันเจอที่ใส่แขนเธอนะกิกกี้
Yiki. Suppose I'm not much of a captain now.
ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ใช่กัปตันแล้ว สินะ
Can't be a captain without a ship.
กัปตันโดยที่ไม่มีเรือ เฮ้ย จะจอยเราก็ได้นี่
I can offer you a place on my crew.
จอยกับฉันนะไหม ล่ะ
Like having your own ship, but
อาจจะไม่ใช่เรือของเจ้านะแต่ ว่าแต่เราก็เป็นเหมือนครอบครัว
you'll be part of a family.
Well,
นะ
I'd rather be at sea than stuck here with these pious idiots.
โอเค
You got yourself a deal.
คือ
Just till I'm back on my feet.
แล้วก็อย่ามาแบบว่าขวางทางข้าล่ะ
Now,
โอเค
where's your boat?
แล้วเรือของเจ้าอยู่ไหนอ่ะ
It's called the Adrestia.
มันเรียกว่าออสเตรเลียนะ
Whatever you say, Captain.
โอเคกัปตันเอาได้ลูกเรือเฉย <laughs> เออเอาว่ะ สวยงามไปดูอีกภารกิจหนึ่งเลย อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนี้นี่เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะเป็นภารกิจเสริมนะครับใน PHOKIS มาดูกันว่าจะเป็นอะไร ใครที่เล่นตามมาก็นั่นแหละ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าในปัจจุบันนี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหมนะ Assassin เนี่ย แต่น่าจะมีอยู่มั้งผมคิดว่าในกลุ่มผมก็เห็นเขาเล่นกันอยู่ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายดีมากนะครับผมก็เล่นไปพูดไปเรื่อย <laughs> ไงใครก็ อาจแปลผิดแปลถูกบ้างก็ต้องขออภัย ไว้หน้าที่นี้เอาว่ะ อย่างสวยงาม เปิดแผนที่ก่อนก่อนที่เราจะไปหา คนคนนั้นนะ นี่ไง เฮ้อมามาคุยกันหน่อยครับ มีอะไรเอ่ย
This is sacred ground.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You should not be here.
นี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีคนจะมาที่นี่
Well, either leave or tell me what you want.
บอกมาว่า เจ้าต้องการอะไรและเจ้าเป็นใคร
Who are you?
เออเฮ้ยบอกเป็นทหารรับจ้างไม่ดีแน่เลย
I mean no disrespect.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จะไม่ไม่ได้จะไม่เคารพนะ
Then answer my questions. Who are you?
ตอบคำถามฉันมานะว่าเจ้า เป็นใคร
Some know me as the Eagle Bearer, but my friends call me Cassandra.
เขาเรียก ฉันว่า Eagle Bearer นะครับ เป็นเพื่อนนะเป็นนักเดินทาง
I am Daphne, leader of the Daughters of Artemis.
อ๋อเป็นเหมือนแบบว่าหัวหน้าของอาร์
And you
เทมิสอะไรสักอย่างนะ
are maybe exactly who I've been looking for.
คนเนี้ย เจ้าคือคน ที่ข้ากำลังมองหาเลยแหละนี่ฉันเป็นคนยังไงเนี่ย
And how's that? A warrior, a hunter,
นักรบยังไงล่ะนักล่า
one who straddles our world and the gods.
โอ้
One
คนที่มองหา
challenge.
ความท้าทายต่างๆ
When you put it like that,
<laughs> โอ เค
how could I not accept?
ทำไมข้าจะ ไม่ยอมรับ
There's a boar not too far from here.
ล่ะ
Kill it, then bring me
อ๋อเขาอยากให้เราไปฆ่าหมูป่านะครับไม่ ไกลจากนี้
You want me to kill a pig?
อยากให้ฉันไปฆ่าหมูอย่างนั้นเหรอ
This is no ordinary
ไม่มันไม่ใช่หมูธรรมดา
boar. Let's see if you are worthy of my challenge.
ไปดูแล้วเจ้าก็จะ
Kill it
มันจะคุ้มกับการท้าทายของเจ้าแน่นอน
and bring me the pelt.
ฆ่ามันแล้วเอา
I'll be waiting with your reward.
หนังมาให้ข้านะประมาณนั้นนะแล้วจะเอารางวัลให้ โอเค quest ฆ่าหมูก็มาว่ะ โอ้โหอยู่อย่างไกลไม่ไกลตรงไหนเนี่ย ไอ้หมูเวนนี่ ไปเลยส่งการค้นหา อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
That's a big pig.
เฮ้ยหมูใหญ่อย่างนั้นเหรอ ผมว่าแล้วมันต้องไม่ใช่หมูธรรมดาป่ะไอ้หมูตัวนี้มันต้องมันต้องห้าวหาญ มันต้องห้าวหาญอย่างแน่นอน ห้าวหาญเลยเพราะว่าน่าจะเป็นสัตว์ในตำนานน่ะเออ สัตว์ legendary น่ะใช่ใช่ใช่มันจะมีพวกนี้อยู่ด้วย มาดูมาดูดิว่าผมจะไหวไหมเพราะว่าผมไม่น่าไหวว่ะเอาจริงๆ เพราะว่าของผมอ่ะ ยังเลเวลหนึ่งหมดเลยนะ อาจจะมีแบบกระๆกันบ้างแต่ว่าส่วนมากมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ ต้องเพราะว่าต้องต้องมีการอัพกันเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงก็ต้องลองดูก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้ มา ไหนหมู ข้ามาแล้ว คิวยังไง Legendary Animal จริงๆด้วยว่ะ <laughs> มามาลองดู เฮ้ยอยู่ดีๆก็หมูมาเยอะมันจะเยอะเกินไปแล้ว เขาเรียกว่าอะไรพันธมิตรหมู พันธมิตรหมูเข้าร่วมโอ้ยเกือบโดน พันธมิตรหมูเข้าร่วมว่ะโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ชนกูเป็นลูกบอลเลย <laughs> ชนชนเป็นลูกบอลเลยว่ะ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นคุณหนุ่มผมว่าผมไม่รอดแน่เลยว่ะเอาจริงๆดูเลือดผมดิ ยังไงก็ตายเชื่อผมไหม ผมกำลังจะตายในภายสามสองหนึ่งเฮ้ยลบลบโอ้ยเกือบ <laughs> โอเคหิวแป๊บ หิวแป๊บ ใจเย็นไอ้พวกนี้ก็รีบจังเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ คิดว่าน่าจะพอได้อยู่มั้งแต่ไอ้หมูใหญ่มันไปหิวแล้วมันเข้าถ้ำไปหิวมันเข้าเอื้อเรียบร้อยว่าแล้วไง ผมว่าแล้วว่าผมต้องไปอัพชุดมาก่อนว่ะ ส่วนนี้คือรางวัลที่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครชนะได้ก็จะได้ธนูทองนะ ซึ่งผมตอนนี้ <laughs> ก็อย่างที่เห็นไม่น่าจะรอด เดี๋ยวก็ต้องไปอัพของก่อนนะ เออ โอเคนะทุกคนยังไง part นี้นะ เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะว่ายังมีคนดูอยู่นะ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะใครที่เข้ามาดู เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็พิมพ์บอกให้กันด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากช่วงที่มันเลวร้าย อันนี้ก็คือ quest ทั้งหมดของ PHOKIS นะครับ ในเป็น quest เสริมนะ ไม่ใช่ quest หลัก อาจจะ น่าจะหมดแล้วแหละ ถ้าไปฆ่าหมูตัวนั้นก็น่าจะหมดแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมยังฆ่าไม่ได้นะ <laughs> เวลยังเวลยังเป็นยังน้อยอยู่ ยังสู้ไม่ค่อยไหว ของยังไม่แน่นพอ โอเคฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะ ถ้ายังมีคนดูอยู่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ โอเค see you man.